หลวงปู่เอี่ยมทุกท่านคงรู้จักกันดีท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังประวัติของท่านนั้นผมจะนำเสนอในช่องเกจิต่อไปตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นอกจากท่านเลื่องลือนักเรื่องวิชาอาคมและของขลังมากมายแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนกล่าวขวัญยิ่งกว่าอีกคือหลวงปู่เอี่ยมท่านจะเมตตารักใคร่ลูกศิษย์มากใครอย่ามาหาเรื่องหรือยุ่งกับลูกศิษย์ท่านเด็ดขาดเพราะความรักลูกศิษย์ท่านจึงได้สร้างหอกสัตโลหะขึ้นมาตามตำนานเรื่องมีอยู่ว่าลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่เอี่ยมคนหนึ่งที่เป็นคนคลองข่อยได้มาบวชเรียนกับท่านอยู่หลายพรรษาคนที่มาบวชในสมัยนั้นส่วนมากจะบวชหลายพรรษาเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ที่ได้มาบวชกับหลวงปู่เอี่ยมจะเรียนวิชาอาคมติดตัวไปไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกับลูกศิษย์คนนี้นอกจากได้อาบน้ำมันปัทมึนวิชาอาคมต่างๆก็ได้ไปไม่ใช่น้อยน้ำมันปัทมึนนั้นชื่อเต็มๆคือน้ำมันมนองค์การมหาปัทมึนคือสุดยอดแห่งคงกระพันชาตรีสมัยหลวงปู่เอี่ยมมีชีวิตอยู่มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งเป็นที่ปรารถนาของบรรดาลูกศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนล้วนปรารถนาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ได้ร่วมพิธีนี้ว่ากันว่านานๆหลวงปู่เอี่ยมจะทำสักครั้งหนึ่งคาถาองค์การมหาปัทมึนเป็นองค์การสุดยอดแห่งคงกระพันบรรดาเกจิอาจารย์ที่ดังทางสายเหนียวล้วนแล้วแต่ใช้คาถาองค์การมหาปัทมึนปลุกเสกของทั้งนั้นต่อมาลูกศิษย์คนนี้ได้ลาสิกขาเป็นคฤหัสถ์และได้แต่งงานกับสาวคนหนึ่งจึงได้ย้ายไปอยู่ที่ลากคอนปัจจุบันจะอยู่แถวปทุมธานีและนนทบุรีซึ่งเป็นดงของแขกเมื่อหลวงปู่เอี่ยมเล็งญาณเห็นว่าลูกศิษย์จะโดนพวกแขกที่มีวิชามาลองดีเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้นรักลูกศิษย์มากคอยเป็นห่วงเพ่งญาณดูลูกศิษย์ตลอดเมื่อท่านรู้เรื่องนี้พอมีฤกษ์ดีหลวงปู่เอี่ยมได้ทำการหล่อหอกสัตโลหะขึ้นเมื่อหล่อเสร็จแล้วได้ลงนะถอนอาถรรพ์ลงที่ใบหอกซึ่งณตัวนี้ตามตำรากล่าวว่าสามารถถอนอาถรรพ์หรือวิทยาอาคมต่างๆได้ทั้งหมดแล้วท่านก็มอบหอกสัตโลหะให้ลูกศิษย์คนนี้พร้อมกับบอกว่าอีกไม่นานจะมีคนต่างศาสนามาลองดีแต่เองไม่ต้องกลัวหอกนี้ให้มันเหนียวแค่ไหนก็ไม่มีเหลือแต่เองอย่าไปเอามันถึงตายบาปจะตกกลับมาที่หลวงปู่หลังจากที่ได้หอกสัตโลหะมาแล้วต่อมาไม่นานก็มีแขกขาใหญ่ที่ขึ้นชื่อในดงลากคอนแขกคนนี้ก็มีชื่อเสียงเลื่องลือกันว่าเป็นผู้มีวิชาอาคมอยู่ยงคงกระพันแสดงว่าศาสนาอื่นก็มีเรื่องอยู่ยงคงกระพันเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่ศาสนาพุทธ แขกคนนี้คงเห็นว่าลูกศิษย์มาอยู่ในถิ่นของตน แต่ไม่ยอมมาเคารพทำตัวนอบน้อม เขาจึงรู้สึกขัดตาขัดใจมาก พอถึงวันหนึ่ง ทนไม่ไหว พาพวกมาอีกสองคน เดินมาหาที่บ้าน พอเห็นหน้า ก็ตะโกนท้าบอกว่า มึงแน่นักใช่ไหม มาลองกับกูสักตั้ง พอได้ยิน เขาก็ไม่ได้หวั่นพรั่นพรึงอะไร เพราะหลวงปู่เอี่ยมบอกให้รู้ล่วงหน้าก่อนแล้ว จึงหยิบหอกสัตโลหะ ไปเผชิญหน้ากับศัตรู การต่อสู้จึงเริ่มเกิดขึ้น ฝ่ายนั้นใช้ดาบ ฝ่ายลูกศิษย์ใช้หอก โรมรันพันตูกัน นักเลงสมัยก่อน เขาจะเรียนวิชาหมัดมวย หอก ดาบ เมื่อต่อสู้กันไปสักพัก ฝ่ายนั้นเริ่มเพลี่ยงพล้ำ เพราะฟันลูกศิษย์ไม่เข้า แต่พอตัวเองโดน ได้เลือดทุกดอก หนังที่เคยเหนียว กลายเป็นเปื่อยยุ่ย พวกอีกสองคน เห็นเพื่อนเพลี่ยงพล้ำ ถ้าปล่อยต่อไปเสร็จแน่ จึงชักดาบเข้ามาลุม คราวนี้กลายเป็นหนึ่งต่อสาม ลูกศิษย์จึงโดนฝ่ายนั้นฟันมากขึ้น ถึงแม้จะไม่เข้า แต่ก็ทำให้เจ็บได้เหมือนกัน จึงเริ่มโมโหขึ้นมา ใจหนึ่งคิด อยากจะฆ่าให้ตายเลย แต่ก็นึกถึงคำหลวงปู่พูด ว่าอย่าไปฆ่าเขานะ บาปจะตกถึงหลวงปู่ด้วย จึงเลือกแทงแต่แขนขา หรือจุดที่ไม่สำคัญ ทั้งสามคนเลือดแดงเถือกไปทั้งตัว สุดท้ายตัวหัวหน้า เลยขอยอมแพ้ หลังจากวันนั้นไม่เคยมีใครมาแหย่มที่นี่อีกเลย